พร้อมแล้วกราบ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิละปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตาปนากาลภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคลตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุพพาคณมกาลังกะโลมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ก็เป็นวันอุโบสถที่สอง ของฤดูฝน เดี๋ยวบอกอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์มีสี่อย่างหนึ่งปัดฝาดลงอุโบสถ ได้ทำ แล้ว สองการตามประทีป ก็นี่เป็นเวลากลางวันไม่จำเป็นต้องตามประทีป สามการเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ ได้เตรียมแล้ว สี่การปูลาดอาสนะได้ปูลาดอาสนะแล้ว อุปกรณ์สี่อย่างได้สำเร็จสิ้น เสร็จสิ้นดีแล้ว อุปกิจห้าอย่างมีการนำฉันทะ การนำฉันทะของภิกษุไม่มี สอง การนำปาริสุทธิ การนำปาริสุทธิของภิกษุ ผู้ควรแก่การนำมาไม่มี สามการบอกฤดู ก็ฤดูในอุโบสถ ในพระพุทธศาสนานี้มีสามฤดู คือหนึ่งเหมันตฤดูฤดูหนาวมี8อุโบสถ สองกิมหันตฤดูฤดูร้อนมี8อุโบสถ สามวัสสนะฤดูฤดูฝน มี7อุโบสถกับ1ปวารณา อุโบสถนี้เป็นของวัสสันตฤดู ฤดูฝน อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่สอง ของอุโบสถ ยังไม่มาอีก5อุโบสถ และ ปวารณาอีกหนึ่ง การนับจำนวนภิกษุ ก็ในอาวาสนี้มีภิกษุ2รูป จึงจะแสดงปาริสุทธิ 5การให้โอวาทของภิกษุณีผู้มาขอ ก็ภิกษุณีไม่มีจึงไม่ต้องให้โอวาท ปุพกิจ5อย่างเหล่านี้เสร็จสิ้นดีแล้ว องค์แห่งปัตตกะละมี หนึ่งต้องเป็นวันอุโบสถ วันนี้เป็นวันอุโบสถขึ้น15ค่ำ เดือน9 นั้นภิกษุสองรูปก็บอกปาริสุทธิ นะเดี๋ยวต่อไปก็บอกปาริสุทธิ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมัง ทาเลหิ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมัง ทาเลหิ ปริสุทโธอหังอาวุโส ปริสุทโธติมังทาเลหิ
ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา ปริสุทโธหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวกลับพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เสร็จแล้วการบอกปาริสุทธิอุโบสถ